ถ้าจะให้ผมกับเพื่อนๆ พูดถึงร้านอีสานบุฟเฟ่ต์แจ่วฮ้อนซดน้ำแซ่บๆ นี่เป็นร้านหนึ่งเลยที่เราจะนัดรวมตัวกันแทบทุกอาทิตย์ ร้านอยู่บน rooftop เห็นวิวรถไฟฟ้า BTS ด้วย อยู่ในอารีย์ซอย 1 นั่นไงล่ะร้านเปิด แจ่วหมู 399 ถ้าเป็นแจ่วเนื้อพรีเมียม 599 ขึ้นไปกันเลยอยู่บนดาดฟ้าชั้น 4 มาถึงกันแล้วล่ะครับ มีโต๊ะให้เลือกนั่งสบายๆ หลายโซนเลย อยากให้ได้ลองซุปแจ่วพริกหอม เขาจะตำพริกสามชนิด แล้วก็จะใส่ปลาร้านิดหน่อย ลงไปในน้ำซุปกระดูกหมู โอ้โห หอมฟุ้งเลยล่ะครับ ดูเนื้อสไลด์ออสเตรเลีย เครื่องในสั่งมาแบบจัดเต็ม สั่งเมนูเด็ดได้เพิ่มมาอีกคนละหนึ่งจานด้วย ใครได้เห็นคลิปนี้แล้วบอกเลยล่ะครับ ต้องรีบตามมากันด่วน ใส่เครื่องในเนื้อลงไปเลย บอกเลยครับว่าจุกจุก เนื้อสไลด์นี่ก็ลวกแจ่วฮ้อนให้พอประมาณ กินคู่กับน้ำจิ้มแจ่วนะ โอ้โห แซ่บอีหลี เครื่องในนี่ก็สุกแล้วล่ะครับ ตักขึ้นมาใส่ถ้วยร้อนๆ กลิ่นมันหอมฟุ้งไปหมดแล้ว รสชาติน้ำซุปนี่คือแบบผมอยากจับมือดึงให้ทุกคนมาลองกันจริงๆ ไข่พวงนี่ยกให้เป็นเต็งหนึ่งเลยละครับ ผมกับเพื่อนๆ ไม่มีคำว่าเบื่อเลย อย่าได้พลาดก้อยคั่วตำปลาร้าสามเมน แซ่บหลายแซ่บหลาย ทุกคนครับ มากินข้าวจี่กันแล้ว ชุบไข่ปิ้งร้อนๆ หอมๆ กรอบนอกนุ่มในกินอย่างมัน พวกผมหมดเกลี้ยงไม่เหลือ